สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel ค่ะ แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาแจก ไอ ดี บ้านกันค่ะทุกคน เป็น ไอ ดี บ้านสีม่วงนะคะทุกคน โอเค คนที่ชอบสาวกสีม่วงแบบเราเนี่ยห้ามพลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่หลังแรกกันเลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี กันนะคะ ไอ ดี ก็เป็นตามนี้เลยค่ะทุกคน ไอ ดี ก็คือ สามหกหนึ่ง หกเจ็ดสาม แปดห้าหกหนึ่ง แปดหนึ่งสองศูนย์ นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นบ้านสีม่วงนะคะทุกคน แล้วก็ด้านหน้าบ้านก็จะมีเป็นจักรยานสีม่วงสีชมพูอยู่ด้วย อันนี้มันคือสีม่วงใช่ไหม เออ ก็ถ้าพูดผิดขออภัยนะคะทุกคน คือเป็นบ้านคล้ายๆบ้าน อ่า บ้านน็อกดาวน์หรือเปล่า เพราะว่ามันหลังกระทัดรัดน่ารักมาก อันนี้ก็เป็นโซฟาค่ะทุกคน คือน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน นี่เป็นแบบอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องครัวค่ะ อันนี้ห้องครัวคือแบบสุดยอดค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลย นี่มาดูกันได้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะคะทุกคน นี่เตียงนอนของเรานะคะทุกคน อุ้ยน่ารักอะ แล้วก็มีเป็นไม้แขวนเสื้อด้วยนะคะทุกคน อันนี้คือแบบเราจะมาลองหัดสร้างกันบ้างนะคะ เอาไว้คลิปหน้านะทุกคน เออ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ห้องน้ำก็คือน่ารักเหมือนกันนะคะทุกคน นี่ห้องน้ำประมาณนี้เลยค่ะ มาดูกันได้เลยนะคะทุกคน คือเราชอบตรงโซนห้องครัวมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะเราคิดว่าแบบมันดูแบบน่ารักมากๆเลยอ่ะ เอาละค่ะทุกคนก็ลองมาดูกันได้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรานะคะไปดู ไอ ดี บ้านหลังต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะทุกคนเรามาดูบ้านหลังสีม่วงถัดไปกันเลยนะคะทุกคนนี่เลย น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ บ้านนี้เนี่ยน่าจะเป็นสไตล์เรียบๆนะคะทุกคน เออ แล้วก็มีทีวีด้วยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเป็นสีม่วงหมดเลยนะคะทุกคน คือมันเป็นสีม่วงนะทุกคน แต่เนื่องจากว่าเราปรับแสงนะคะ มันก็เลยจะเป็นออกสีชมพูนิดๆนะคะ ทุกคนต้องลองมาดูกันเอาเองนะคะ แล้วก็มองเห็นวิวทะเลด้วยนะคะ คือสวยมากๆเลยค่ะ นี่เขาออกแบบคือแบบตรงนี้คือทำได้ยังไงอะทุกคน คือลายลายกำแพงตรงนี้คือน่ารักมากๆเลยค่ะ มีเป็นโซฟาให้นั่งด้วยนะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นโคมไฟค่ะทุกคน โคมไฟก็คือแบบสุดยอดเลยน่ารักมากๆเลย นี่ทุกคนมาดูกันได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนห้องครัวนะคะทุกคน ห้องครัวก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องนอนนะคะ อุ้ยห้องนอนน่ารักมากๆเลย ทุกคนดูสิ นี่ มีนาฬิกาด้วยทุกคนเราชอบนาฬิกามากๆเลยนะคะ คือเลิศมากนี้เนี่ยก็เป็นโซนทำงานนะคะ เป็นมุมทำงานแล้วก็มีเป็นโซนโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะคะ ทุกคน เออ คือห้ามพลาดนะทุกคนลองมาดูแล้วก็มาเซฟกันได้เลยนะทุกคน นี่ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็มีด้านหลังอีกนะคะเนี่ย อันนี้เป็นห้องอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะคะ อ๋อ นี่เป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคน ตรงนี้เป็นห้องซักผ้าค่ะ นี่ประมาณนี้เลยค่ะ มีเป็นแบบหลังคากระจกด้วยนะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ นี่มีเป็นด้านหลังเลยนะ ห้องน้ำก็คือน่ารักมากๆ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน โห สวยมากๆเลยอะ แล้วก็ตรงนี้เป็นประตูที่ทะลุออกมาด้านหลังได้ด้วยนะคะ เป็นด้านหลังบ้านนะ นี่ค่ะทุกคนก็เดี๋ยว เราบอก ไอ ดี ไปหรือยังอะทุกคน สำหรับ ไอ ดี นะคะ ก็เป็น ไอ ดี อันนี้นะทุกคนแป๊บนึงนะคะ เป็น ไอ ดี ห้าเก้าหนึ่งหกหกสามศูนย์ห้าเก้าสามสองเจ็ดสามสาม นะคะทุกคน มาดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบ้านหลังถัดไปกันดีกว่าค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี บ้านหลังสุดท้ายกันเลยนะคะ อันนี้เป็นบ้านสีม่วงหลังสุดท้ายที่เราจะมาแจกกันในวันนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี กันเลยนะคะทุกคน ไอ ดี ก็ตามนี้เลยค่ะ สี่แปดหนึ่งหกสองห้าหนึ่งสี่แปดหกหนึ่งสองสามเจ็ด นะคะทุกคน ถ้าใครไม่ทันเนี่ยก็กดหยุดคลิปแล้วก็ดู ไอ ดี ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะทุกคน คือบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านสองชั้นนะคะทุกคน เออ ก็เป็นประมาณนี้เลย ตรงนี้น่าจะเป็นอาสระว่ายน้ำเล็กๆหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำเล็กๆนะคะ ทุกคน เป็นสวนหย่อมนะคะ หน้าบ้านเนาะ เออ ก็ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน คือบ้านเขาดูจะโล่งๆไปนะ เนื่องจากว่าอ่าเฟอร์นิเจอร์อาจจะไม่พอเท่าไหร่นะคะ บอกไว้ก่อนว่าไม่ใช่บ้านของเรานะคะ เข้ามาตอนแรกก็จะเจอโซฟาก่อนเลยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นเจอเป็นมุมแบบดูทีวีอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน ตรงนี้เนี่ย น่ารักมากๆเลยนะคะ เป็นแบบกีตาร์อะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน สวยมากๆเลย อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้างนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องครัวนะคะ ทุกคน ห้องครัวก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่ อันนี้เป็นห้อง อ่า อันนี้เป็นห้องเข้านะคะ เป็นสุขาเข้านะ เออ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะ เป็นห้องอาบน้ำนะ เออ นี่คือเขาจะแบ่งโซนแยกเลยนะคะทุกคน ประมาณนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นด้านหลังบ้านนะคะ เป็นที่โล่งๆแบบนี้เลย แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นไปดูชั้นสองกันบ้างนะคะ ชั้นสองก็จะเป็นโซฟานั่งแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็น อ่า ห้องนอนนะคะ ทุกคนเป็นเตียงนอนเนาะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอะไรเนี่ย อันนี้เป็นห้องนอนเด็กนะคะ ทุกคน โห น่ารักมากๆเลยอะห้องนอนเด็ก ประมาณนี้เลยค่ะ ทุกคนก็มองเห็นเป็นวิวโรงแรมนะคะ ทุกคน เออ อันนี้เป็นห้องนอนเหมือนกันนะคะ ห้องนอนเนี่ยมีหลายห้องอยู่นะ นี่ถ้าสับสนกับมุมกล้องเราก็ขออภัยจริงๆนะทุกคน แล้วก็ยังมีสระว่ายน้ำบนบ้านด้วยนะคะ โอ้โหสระว่ายน้ำบนบ้านสุดยอดไปเลย บ้านรวยมากๆเลยนะคะเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เป็นมุมระเบียงบ้านนะคะ ทุกคน โอ้โห เป็นมุมระเบียงบ้านแบบนี้เลย นี่ค่ะทุกคนมาดูกันได้เลยนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ กับการแจก ไอ ดี บ้านทั้งสามหลังนะคะ ถ้าทุกคนชอบช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ เอาไว้คราวหน้าเนี่ยเราจะมาแจกใหม่นะคะ รอติดตามชมนะคะทุกคน